นะก็จะเป็น four chamber view นะคะ four chamber four chamber view เนี่ยเราก็จะดูเอ่ออะไรบ้างเนาะก็คือสังเกตว่าเราเห็นหัวใจสี่ห้องนะ เห็นวาล์วนะคะ วาล์วสองข้างเนาะนะคะ อันนี้ก็จะ stop ให้ดูนะ วาล์วสองข้างนะ วาล์วเนี่ยก็คือเราต้องดูว่าห้องไหนเป็นห้องไหนนะ อย่างอันนี้เราเห็น descending นะ descending aorta ซึ่งจะต้องอยู่ซ้าย จริงๆ เราต้อง orientate situs ตั้งแต่แรกแล้วนะคะเดี๋ยวจะสอน
อืม
orientate situs อีกทีนึง แต่จริงๆ เนี่ยห้องนี้ที่อยู่ติดกับ descending aorta ก็ต้องเป็นอะไร แอล เอ เนาะ
อืม
แล้วอันนี้ก็ต้องเป็น แอล วีอ่า
V
อันนี้ก็ต้องเป็น อาร์วีอ่า
R V
อันนี้ก็ต้องเป็น
R A
อาร์ เอ ทีนี้
อืม
อ่าไตอ่าวาล์วที่เชื่อมระหว่างสองห้องนี้ก็ต้องเป็น tricuspid valve ซึ่งมันจะอยู่ต่ำกว่า
สิบอืม
mitral valve เล็กน้อยนะ ถ้าการที่วาล์วเนี่ยชนกันสนิทเนี่ยถือว่าผิดปกตินะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เพราะว่า insertion มันจะต่ำกว่า mitral valve เล็กน้อย แล้วอันนี้ก็คือ
อืม
อ่อ ไอ วี เอส นะ interventricular septum เนาะ จริงๆเราก็ต้องใส่ fluoro นะ อันนี้ใส่ fluoro เข้าไปดูนะว่ามีลักษณะที่ห้องหัวใจมันรั่วไหม ส่วนอันนี้วิวนี้นะคะ ก็คือ left outflow tract
อื
left outflow tract หรือ
ม
แอล วี โอ ที เนาะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าอันนี้ก็คือเป็นห้องเมื่อกี้คือ แอล วี นะคะ ออกมาเนี่ยก็คือเป็นตัว
เอออต้า
อ่า aorta นะคะที่ชี้กระพริบกระพริบตรงนี้เนาะ
อืม
ก็คืออะไร aortic valve นะคะ
อืม
ออกมา ตรงนี้เราก็ต้องไม่เห็นรอยรั่วเนาะ ไม่เห็นรอยรั่ว เราใส่ fluoro เข้าไปเนาะ เราต้องไปก่อน stop แล้ว
ค่ะ